สวัสดีค่ะ พบกับรายการเสน่ห์เพลงเก่านะคะ รายการที่จะมีเพลงเพราะๆและสาระดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมเสมอค่ะ วันนี้นะคะ รายการเสน่ห์เพลงเก่าก็จะมีสมุนไพรเก้าชนิดในตอนที่สามมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวช่วงแรกนะคะ เราไปฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการกันก่อนนะคะ